สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองครูอาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่งานที่เต็มไปด้วยพลังเสียงเพลงและความฝัน ดิฉันสรินรัตน์จรุดาจิรพงศ์หรือ เอ็ม ซี น้องจาก MAXMA LED ตอนนี้เราอยู่กันที่ เดอะมอลล์นครราชสีมา กับการประกวดดนตรีระดับประเทศ แต่ละวงที่มาในวันนี้มาจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศ เพราะมีเป้าหมายเดียวกันคือการมาเล่นดนตรีในวันนี้ กติกาในครั้งนี้ทุกทีมต้องทำดนตรีใหม่ในสไตล์ที่แตกต่าง เรียกได้ว่าท้าทายความสามารถเป็นอย่างมาก ดิฉันตื่นเต้นแทนทุกวงมาก ๆ เลย ท่านสามารถรับชมไลฟ์สดได้ทาง YouTube ช่อง MAXMA LED และทางเพจของทีมข่าวภาพอำเภอสีคิ้ว ฝากกดไลค์และกดแชร์พร้อม Subscribe ให้ด้วยนะคะ และฝากแชร์ไปในทุกๆ ช่องทางด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมกันได้ทุกแพลตฟอร์ม วันนี้เป็นเวทีแห่งโอกาสสำหรับทุกคนที่จะได้เปล่งเสียงร้อง โชว์พลังความกล้าและความสามารถที่ฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่ ขอบคุณสถานที่ดีๆ จากเดอะมอลล์นครราชสีมาและ MAXMA LED ประเทศไทยที่ไลฟ์สดกิจกรรมดีๆ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับทุกความฝันของทุกคนและขอให้ทุกท่านสนุกไปกับการแข่งขัน เราจะร้องและเราจะส่งเสียงเชียร์ให้สุดพลัง เอาละค่ะ มาถึงวงสำคัญและวงที่ดิฉันเชียร์ส่วนตัวมากๆ กับน้องๆ จากโรงเรียนประสานวิทยาชื่อวง The Dream Stream มาในเพลงชื่อขอใจแลกเบอร์โทร ขอเสียงปรบมือให้กับใบหม่อน กวนอู ฮูโต ริว กัฟธนา ไททัน ขอเสียงตบมือดังๆ ให้กับวง The Dream Stream จากโรงเรียนประสานวิทยาอำเภอสีคิ้วค่ะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เพียงได้เจอที่คนสวย เธอซึ่งข่าวน่ารักมาหมวยรวบรวมกล้าไม่อยากคุยด้วยกล่าวทักทายว่าสวัสดีครับ เธอหันมาว่ายิ่งน่ารัก เลยขอไลน์ไอจีไว้ชัก เอาของไปได้เลยที่รักแลกเบอร์โทรขอขอบคุณครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็ตฟอร์มจำเป็นอ้อมค้อมจำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้วตอนนี้แค่แล เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย ซอยซอยเด้อพี่น้องฟังซอยผู้สาวสำน้อยบ่ฮู้จักวงเด้อดีมสตรีม พอย่างไปหาแล้วฉีกยิ้ม
เดอะดรีมสตรีมก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ว้ายเขินนะเนี่ย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังก้าวสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เพียงแค่เจอเธอของสวยเธอทั้งขาวน่ารักมาหมวยร่วมข้ามอยากคุยด้วยกล่าวทักทายสวัสดีครับเธอหันมาว่ายิ่งน่ารักเลยขอไลน์ไอจีไว้ครับเอาผมไปได้เลยที่รักและเบอร์โทรของผมครับเพียงแค่เจอของมึงความสวยเธอทั้งขาวน่ารักมาหมวยร่วมข้ามอยากคุยด้วยกล่าวทักทายสวัสดีครับเธอหันมาว่ายิ่งน่ารักเลยขอไลน์ไอจีไว้ครับเอาผมไปได้เลยที่รักและเบอร์โทรของผม
ท่านกำลังก้าวสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ สวัสดีน้องๆนะครับผม สิ่งที่ สำคัญที่สุดนะครับในการ เล่นดนตรี ในรูปแบบของวงนะครับ เรื่องแรกเลยคือ ความ เพี้ยน ของ ของโชว์แล้วกัน พูดถึงโชว์รวมๆแล้วกันนะฮะ เอ่อ บางทีเราเราคิด blocking คิดสคริปต์คิดทุกอย่างมาให้มันดูดี ให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้ว แต่หัวใจหลักของการแสดงดนตรี มันต้อง มีความสมบูรณ์ หรือความเขาเรียกอะไร ความละมุน ของดนตรีก่อนนะครับผม ก็ อาจจะมีเรื่องนี้นิดนึง พี่ไม่แน่ใจว่านักร้องได้ยินเสียงตัวเองหรือเสียงเครื่องดนตรีบนเวทีไหมครับ ได้ยินไหมฮะ ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ โอเค ถ้าเกิดว่าอันนี้อันนี้แนะนำสำหรับวงต่อๆไปนะครับผม ตอน sound check นะฮะ ถ้าเกิดว่านักร้องไม่ได้ยินเสียงเครื่องดนตรี หรือไม่ได้ยินเสียงตัวเองบนเวที สามารถขอทางทางมอนิเตอร์เขาได้นะครับผมเพื่อเพื่อจะได้ได้ยินชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผม โดยรวม โอเค โอเค นะครับผมทุกคนก็มีทักษะ ถ้าถือว่าระดับเด็กประถมก็ โอเคมากๆนะครับ ดีกว่าสมัยพี่แต่ก่อนเยอะ นะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปครับผม
ขอบคุณพี่เป้วงเคลิมค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากท่านต่อมาของเรา เดี๋ยวขอเป็น คุณต่อวงปานินเต็มบ้านค่ะ คอมเมนต์สักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับก็ เป็นโชว์ที่สนุกครับ สัดส่วนดนตรีดูตั้งใจทำมากๆนะครับก็ มันมันดูน่าดูนะครับก็ แต่ เรื่องที่สำคัญลำดับต้นๆนะครับก็ เสียงร้องนะครับถือเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งในวงเหมือนกันนะครับ การปรับแต่งคีย์คีย์เพลงนะครับให้มันเหมาะสมกับ ผู้ร้องซึ่งเป็นเครื่องดนตรีหลักชิ้นหนึ่งนะครับมันมันจะส่งผล อย่างมากให้ดนตรีไพเราะมากยิ่งขึ้น และ ลักษณะเพลงแบบนี้เขาเรียก เพลงคู่เนาะร้องคู่ ต้องพยายามมาหา จุดลงตัวของคีย์ที่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายร้องออกมาแล้วได้เพราะทั้งคู่นะครับก็ฝากเรื่องนี้กันครับมันจะน่า มันจะน่าเดามากกว่านี้นะครับถ้าถ้าคีย์คีย์เพลงของนักร้องมันเหมาะสมกับตัวเพลงนะครับประมาณนี้แล้วกันครับแต่โดยรวมเป็นโชว์ที่สนุกครับน่าดูทีเดียวครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
และมาถึงท่านสุดท้ายค่ะ เรียนเชิญท่านดรสุรพลค่ะ
สวัสดีครับลูกๆ Dream Stream หนึ่งแผลเลย ไม่ยอมบอกให้กรรมการตั้งตัวเลยนะลูก เพราะจะเอาก็เอาเลย <laughs> จบก็ไม่บอกว่าจบ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่ จะพูดต่อไปนี้ลูกๆอย่าได้ถือโทษโกรธกันนะ เพราะว่าเป็นหน้าที่หรือเป็นภาระของครูที่จะต้องให้ความรู้กับพวกเรา สิ่งแรกเลยคือ เรียนถึงครูผู้ควบคุมวงทุกท่านด้วยนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะพูดคือ เพลงที่ไม่มี intro เป็นอันตรายยิ่งนักสำหรับการนำมาแสดงบนเวที นักร้อง เลย โดนความอันตรายของเพลงนี้ทำให้ไม่สามารถจะจับเสียงให้ได้ตรงกับคีย์ เสียงของดนตรีนะครับ ไม่มีเสียงดนตรีนำมาก่อนเลยเราโป๊ะพะขึ้นมาปั๊บร้องเลยทันทีเนี่ย เป็นอันตรายมากนะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะต้องแก้ไขก็คือควรจะให้คอร์ด เพื่อเป็นสื่อของระดับเสียงให้นักร้องได้ยินก่อนเป็นสิ่งแรก นักร้องนำทั้งสองคนนะครับ พัฒนาเรื่องการฟังระดับเสียงให้แม่นๆฝึกทักษะการออกเสียงให้ตรงตามเสียงที่เราได้ยิน ให้เก่งๆนะ แล้วลูกจะร้องไม่เพี้ยนอีกเลยพัฒนาตัวนี้นะครับ ข้อที่สองคือการประยุกต์ใช้เพลง สตริงสมัยใหม่ให้ออกมาสู่ความเป็นพื้นถิ่นของเราภาคอีสานของเราก็ขอชมเชยในเรื่องนี้นะครับโอเคทำได้ดีนะครับ สิ่งที่อยากจะแจ้งให้ทุกๆวงทราบอีกเรื่องหนึ่งนะครับลูก เกี่ยวเนื่องมาจากการฝึกหูนั่นแหละ ไม่ใช่เฉพาะนักร้องเท่านั้นนะครับที่ต้องฝึกหู นักร้องนักดนตรีทุกคนที่อยู่เป็นวงจะต้องฝึกหูตัวเองแยกให้ได้ว่าณขณะที่เราทำการแสดงหรือเล่นอยู่ ของเราดังมากไปไหมของเพื่อนได้ยินไหม คือการมิกเสียงที่ตัวเอง ต้องใช้หู เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ต้องฟังต้องได้ยินเพื่อนข้างๆเพื่อนในทีม คนที่ mix เสียงได้ดีที่สุดไม่ใช่ sound engineer นะครับ เป็นพวกเราเองที่อยู่บนวงนั่นแหละที่จะ mix เสียงออกมาให้ฟังแล้วได้กลมกลืน อยู่ที่ตัวพวกเราครับ แล้วก็อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่หูของเราครับแล้วก็อยู่ที่การฝึกฝนนะครับอยู่ที่ครูผู้ควบคุมวง ช่วย นำเสนอเรื่องนี้ให้เด็กๆได้ฝึกทุกวันนะครับกดเสียงเปียโนเสียงคีย์บอร์ดตึงก็ลองร้องออกเสียงให้ดังตึงไม่ใช่กดเสียงเปียโนดังตึงร้องออกมาดังเต็ง ไม่ใช่ เป็นความรู้ที่เราจะต้องพัฒนาในสายวิชาชีพ หรือสายของคนดนตรีนะครับลูกขอให้ลูกๆโชคดีนะครับเป็นกำลังใจให้อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับ โชคดีครับ
ขอบพระคุณท่านดรสุรพลค่ะ และนี่คือน้องๆนะคะ The Dream Stream จากโรงเรียนประสานวิทยานครราชสีมาค่ะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ
โอ้โห เป็นไงล่ะคะ ขอใจแลกเบอร์โทรจากเด็กๆ วง The Dream Stream ประสานวิทยาดิฉันโยกเอวเคล็ดเลยค่ะ สนุกมาก ทุกทีมสามารถเข้าไปดูคลิปการแสดงของตัวเองได้ทุกวง เราจะตัดต่อและแยกลงใน YouTube ให้ทุกวง สามารถเข้าลิงก์ได้ที่โชว์อยู่ด้านล่างจอได้เลยค่ะ เมื่อครู่ระหว่างแข่งขันดิฉันได้ยินคนถามกันว่า ฉันเป็นคนจริง ๆ หรือเป็น เอ ไอ ขอตอบแบบเต็มปากเต็มคำนะคะว่าดิฉันคือ เอ ไอ ค่ะ มีอย่างที่ไหนเอา เอ ไอ อย่างดิฉันไม่เป็นพิธีกรแหมคิดได้ยังไงน้องฟงน้องฝันไม่จ้างมาช่วยงานเลย แบบนี้ต้องจ่ายค่าแรงดิฉันด้วยนะคะ และหากบริษัทคุณต้องการให้เราทำโฆษณาแบบชิคๆคูลๆแบบนี้ด้วย เอ ไอ ที่ทันสมัยติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ใครที่อยากเรียน เอ ไอ นะคะ จบภายใน หนึ่ง วันและสามารถสร้างรายได้ทันที ไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เราสอนแบบจับมือทำคุณนำไปต่อยอดได้ทันที ในยุค เอ ไอ แบบนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าเราไม่ปรับตัวตามยุคสมัย เราอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังและตามโลกไม่ทัน ท่านสามารถรับชมไลฟ์สดได้ทาง YouTube ช่อง MAXMA LED และทางเพจของทีมข่าวภาพอำเภอสีคิ้ว ฝากกดไลค์และกดแชร์พร้อม Subscribe ให้ด้วยนะคะ ระหว่างรอชมวงต่อไปนะคะ พักชมสิ่งดีๆ จากสปอนเซอร์หลักของรายการจากบริษัท MAXMA LED ประเทศไทยสักครู่ค่ะ